สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูหญิงอีกครั้งนะคะในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับตัวการันที่มีพยัญชนะ3ตัว และตัวการันที่มีสระด้วยค่ะ ตัวการันที่มีพยัญชนะ3ตัวนะคะ ตัวอย่างคำเช่น พระลักษณ์นะคะ ซึ่งหมายถึงพญาอนันตนาคราชนะคะ ที่ประทับของพระนารายณ์มาเกิด มีร่างกายสีทองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะคำว่าพระลักษณ์ คุณครูสอนวาดรูปพระลักษณ์ ต่อไปนะคะคำที่เป็นตัวการันนะคะที่มีพยัญชนะประกอบกับสระ เช่นคำว่าฤทธิ์อ่านว่าฤทธิ์นะคะฤทธิ์หมายถึงอำนาจหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตัวอย่างการใช้ประโยคที่มีคำว่าฤทธิ์นะคะฤาษีเป็นผู้มีฤทธิเดชมากมาย ตัวอย่างอื่นๆที่เป็นคำที่มีพยัญชนะประกอบสระนะคะคำว่าบริสุทธิ์ อ่านว่าบริสุทธิ์ หมายถึง แท้ ไม่มีอะไรเจือปน ตัวอย่างประโยคของคำว่าบริสุทธิ์ บ้านคุณยายมีอากาศบริสุทธิ์ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำที่มีตัวการัน แล้วก็เขียนให้ถูกต้องค่ะคำตัวอย่างนะคะคำว่าโบสถ์เขียนเป็นบอใบไม้สระโอสอเสือ แล้วก็มีถอถุงการันนะคะ แล้วคำต่อไปนี้ให้เด็กๆเขียนเป็นคำเขียนที่ถูกต้องนะคะ แพทย์ กษัตริย์ อารมณ์ การ์ตูน อิทธิฤทธิ์ สายสิญจน์ พระสงฆ์ มหัศจรรย์ ทรัพย์สิน และพันธุ์พืช เด็กๆทำการบ้านในวันนี้แล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ